เทคนิคในเวิร์กช็อปนี้จะเป็นการปรับภาพให้เป็นภาพสีน้ำ โดยภาพที่ชื่อ after.jpg จะเป็นไฟล์ภาพที่เราได้ปรับให้เป็นภาพสีน้ำเรียบร้อยแล้ว ส่วนภาพที่ชื่อ before.jpg จะเป็นไฟล์ภาพที่เราจะใช้เป็นตัวอย่างในการสร้างเวิร์กช็อปนี้ จะขอย่อไฟล์หน้าต่างตัวอย่างงานลงก่อนค่ะ ให้เปิดไฟล์ภาพที่ชื่อ before.jpg ที่อยู่ใน DVD Workshop ขึ้นมา จากนั้นจะขอขยายภาพให้มีขนาดใหญ่ขึ้น คลิกที่เมนู Layer Duplicate Layer เพื่อคัดลอก Layer โดยให้คัดลอก Layer ขึ้นมาใหม่ 3 Layer โดย Layer แรกให้ตั้งชื่อว่า Layer 1 Layer ที่ 2 ให้ตั้งชื่อว่า Layer 1 Copy และ Layer ที่ 3 ให้ตั้งชื่อว่า Layer 1 Copy 2 เมื่อได้ Layer ครบตามต้องการแล้ว ให้คลิกปิดตา Layer 1 Copy และ Layer 1 Copy 2 เพื่อซ่อน Layer ไว้ คลิกที่ Layer 1 จากนั้นคลิกที่เมนู Filter Artistic Cut Out ที่หน้าต่าง Cut Out ให้กำหนดค่า Number of Level เท่ากับ 4 Edge Simplicity เท่ากับ 4 และ Edge Fidelity เท่ากับ 2 จากนั้นคลิกปุ่มโอเค ให้เปลี่ยน Blend Mode ของ Layer 1 เป็น Luminosity จากนั้นคลิกเลือกที่ Layer 1 Copy เพื่อเปิดตา Layer 1 Copy คลิกที่เมนู Filter Artistic Dry Brush ให้กำหนดค่าในส่วนของ Brush Size เท่ากับ 10 Brush Detail เท่ากับ 10 และ Texture เป็น 3 จากนั้นคลิกปุ่มโอเค ให้เปลี่ยนค่า Blend Mode ของ Layer 1 Copy เป็น Screen จากนั้นคลิกเลือกที่ Layer 1 Copy 2 เพื่อเปิดตาให้ Layer 1 Copy 2 คลิกที่เมนู Filter Noise Median ให้กำหนดค่า Radius เท่ากับ 12 พิกเซล จากนั้นคลิกปุ่มโอเค และให้เปลี่ยนค่า Blend Mode เป็น Soft Light เพียงแค่นี้เราก็จะได้ภาพสีน้ำแบบง่ายๆแล้วค่ะ